Dollar ครับ ทำอะไรนี่ฮะ ฮะ ทำอะไรนี่ ฮะ ทำอะไร ฮะนอนทับมีทำไมเนี่ยฮะ อ้าว นอนนอนนะ ทำอะไรอ่ะ ฮะ วันนี้เป็นอะไรอ่ะเราอ่ะฮะ ฮะ เราเป็นอะไรอ่ะวันนี้ฮะ ดูทำเข้า ดูทำ โอ้โห ตัวเบาที่ไหนอ่ะ เออ ตัวเล็กมากเลยอ่ะ เราอ่ะ เราอ่ะ ตัวเล็กจังเลยอ่ะเราอ่ะ ฮะ ฮะ เป็นไรนี่หืม ว่าวันนี้มาแปลกเลย วันนี้มาแปลก วันนี้ไม่นอนเหรอ ฮะ วันนี้ไม่นอนเหรอ เป็นไร เป็นอะไรครับ นี่เป็นอะไร ฮะ เป็นอะไร ทำไมติดจังเลย วันนี้เป็นอะไรนี่ ฮะ มาอ้อนเอาอะไรนี่ ฮะอ้วน อ้วนนอนยากครับ มาอ้อนเอาอะไรนี่ ฮะ เป็นอะไรนี่ วนๆอยู่นี่นานละ ฮะ วนๆอยู่นานแล้ว วนๆอยู่นี่นานแล้ว ไอ้ลูกหมา โอ้ยลูกหมา ตัวเท่าลูกวัวแล้ว Dollar หนึ่งปีกว่าๆแล้วนะครับ นะครับ เมื่อเช้าหนีเที่ยว เปิดประตูรั้วป๊าป๊าออกไป ไปแล้วไปรับไม่กลับมาเลย วิ่งไปตามก็วิ่งหนี โอ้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 ทับทับหมีทับหมีทับหมี แบนแล้ว เป็นอะไรเนี่ย โอ้อุ้ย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  ล่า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 